หนึ่ง ไปเลย รู้สึกว่ามันจะเก่งมาก สายตาที่เล็งเก้าอี้อย่างเดียว เอาได้เลย อันนี้ใคร ฮะ เดี๋ยวใครก่อน ใครคนนั่งก่อนครับ โอ้ เสื้อดำนั่งก่อน โอ้โห ลูกผู้ชายแบบ เดี๋ยว เดี๋ยว รอรางวัล รอรางวัล นั่งรอก่อนนะ อย่าไปไกล เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ เอาหนึ่งตัว เก้าอี้หนึ่งตัว โอเคครับ จัดใหม่ จัดใหม่ อ่ะ ใกล้แล้ว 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 เอาปาเมียแล้ว มาสั่นมา อ่ะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่หันมองใครแล้ว ข้างหน้า ข้างหน้า ไม่มองใครแล้ว ไอ้ว่านี่สองสามรอบไปนะ อ่ะ รวม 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 รวมไว้ก่อน รวมไว้ก่อน อ่ะ แยกเก้าอี้หนึ่งตัว เอาใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใครจะได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ทุกคน เราจะแจกรางวัลไว้ก่อนนะ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะคะทุกคน ที่เหลือแจกไว้นะ มีพิเศษยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวหาซองขายก่อนนะ เดี๋ยวไอ้นักร้องก็ต่างหากนะ ใคร ไอ้นี่ใครแพ้ยาลูกบอลหรืออะไรเนี่ย เอาเหรอ นึกว่ายาลูกบอล มองโน้น แปลกๆ เนี่ย มองโน้นนะ เอาแพ้เริ่มมาเหรอ เอาเริ่มเลยลูก เอาใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอา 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 อะไรบอก เอา เอา ฝนลงเม็ดตั้งแต่แรกนะ แต่พอดีเขานั่งเลย เอา แล้วใคร แล้วใคร ช่วยกันดู ช่วยกันดู ออกแรง เก้าอี้ออกหนึ่งตัว เอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขอเพลงมันๆ หน่อยลูก เริ่มครับ เริ่มเลย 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 โอ้
อะไรกันแล้ว สิ้นแววเสียหัวใจ สมอง
โอเคนี่
ใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว
เอาแกแล้วเก็บแม่แขนอยู่แม่เลย
เตือน
แตงนี่
5 ปีที่ลงเทกายใจ เข้ามา คำสัญญาไม่มีค่าใดใด
โอ๊ย
ส่ง
แขนไม่กระดิกเลย
ทำได้ได้
เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่รังแกเด็กมาเนี่ย อะไรนะ อ๋อคือตาต้องไป น้อง รอเรือรุ่นใหญ่ ค่ะ ไม่แบบหมดหรือเปล่าเนี่ย เหลือหนึ่งตัวแล้วลูกเดี๋ยวเหลือสองคนนี่ชื่ออะไร
ชื่อบ๊อบบี้ ชื่อบ๊อบบี้ครับ
ชื่อบ๊อบบี้อ๋อนี่
ชามิน
ชามินโหชื่อแต่ละคนเลย ของเราแต่นซ่า เอาอยากได้เพลงอะไรมันๆไหมไอ้ลูกพิเศษหน่อยเพลงแบบ คึกคักเลย อาจารย์วาเนี่ย เราติดอยู่แล้วเนาะแต่ฝนก็ปล่อยๆนะคะทุกคนไหวไหมเนี่ย นกหวีดมีนะพูดถึงอ่ะ เพลง